สวัสดีด้วงกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้อยู่เกม Crazy Rock อีกแล้วนะเราทำคลิปบ่อยมากๆนะซึ่งเกมนี้นะครับบางคนสงสัยเราถอนไป EP ที่แล้วเข้าไหมนะครับเกมนี้สามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้นั่นเองนะครับถอนออกมาแล้วอยู่ที่440 บาทนั่นเองนะครับโดยการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet นี้นะครับเราจะใช้แตรนะทุกคนถ้าใครเกิดว่าถอนออกมาแล้วไม่ใช้แตรหรือปล่อยทิ้งไว้นะครับลำดับไม่เคลื่อนไปไหนเลยนะครับแล้วก็การใช้แตรของเรานะครับ440 บาทหรือประมาณ320 บาทนี้นะครับเราจะใช้แตรอยู่ที่10 แตรนั่นเอง10 ชิ้นนั่นเองนะครับในการ เพิ่มเลื่อนลำดับนั่นเองนะครับแต่ ID นี้นะครับผมก็สะสมแบบสายฟรีลองดูนะครับมาดูกันว่าจะใช้เยอะไหมหรือใช้เท่าเดิมเหมือนสายเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับสำหรับ ID นี้นะครับผมเล่นไปถึงระดับที่225นั่นเองนะครับมาดูความเปลี่ยนแปลงกันบ้างซึ่งใครที่ถึงระดับนี้นะครับถ้าเล่นเสร็จนะครับจะมีความแตกต่างก็คือเดี๋ยวกดให้เพื่อนๆดูนะ ได้ไหมเอาเฮ้ย ทำไงวะ <laughs> กดคลิกข้ามไปแล้วกันนะ กดคลิกข้ามได้ไหม ทำไงเนี่ยทุกคน ได้อยู่ได้อยู่นะครับสังเกตดูนะครับเมื่อเราผ่านด่านนะครับในด่านที่200ขึ้นไปนะครับประมาณ200ประมาณ200ประมาณ190ขึ้นไปนะสังเกตดูเปลือกหอยนะครับแล้วก็เล็บ ที่เป็นเล็บไดโนเสาร์แล้วก็เปลือกหอยนะครับจะลดลงมาเหลือแค่2แล้วก็4นั่นเองนะครับปกติแล้วถ้าเราเล่นช่วงแรกๆนะครับเปลือกหอยจะได้อยู่ที่12แล้วก็เล็บไดโนเสาร์นี่เราจะได้อยู่ที่6นั่นเองแต่รอบนี้ถ้าเลยขึ้นมาในระดับที่ประมาณ190ขึ้นไปนะครับตอนนี้ถึงเลเวล225แล้วนะครับเราจะลดเหลือแค่4และก็2นั่นเองสรุปแล้วเราจะได้ครั้งละ6นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับถ้าจะทำการบวกตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับจะต้องมาทำการสะสมงานรายวันนะครับเดี๋ยวเรากดคลิกรับกันก่อนนะครับเพื่อจะทำการรับแปรด้วยนะ เห็นไหมทุกคน เราก็ได้รับสำหรับเล็บที่เป็นเปลือกหอย เล็บมังกรนะครับเฮ้ยเล็บไดโนเสาร์นะแล้วก็เพชรมานะครับ3ชิ้นแล้วก็จะได้แตรมาอีก1ชิ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เล่นงานประจำครบ100เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับถ้าเราทำการบวกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเพิ่มกันก่อนนะครับ จะอยู่ที่ 77 นั่นเองนะครับ จะอยู่ที่ 77 นะ สำหรับการแลกเปลี่ยนนะครับ 77/200 นั่นเองสำหรับใครที่เป็นสายฟรีถึงเลเวลนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ประมาณ 77 78นั่นแหละ ห่างกันไม่เยอะนั่นเอง ต่อมานะครับ ตอนนี้ผมมีแต่ประมาณ 2 ชิ้นนะครับ ซึ่งการใช้แต่ของผมรอบแรกเนี่ยผมใช้ไปแล้วนะจาก 982 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช้ 1 ครั้งนะครับ เหลืออยู่ที่ 842 มาดูใช้ครั้งที่ 2 กันนะครับ ครั้งที่ 2 ของเรานะ กดคลิกใช้ไป อยู่ที่ 609 ครั้งที่ 3 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้ไหมอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 465 เราใช้ไปอยู่ที่ประมาณ 3 ครั้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอดูการอัปเดตต่อมานะทุกคนในวันถัดไปนะ ตอนนี้นะครับใครที่เป็นสายฟรีนะครับ เล่นไปถึงไหนแล้วนะครับ สายฟรีของผมนะครับ สะสมเหรียญไปแล้วอยู่ที่2บาท92 สตางค์เล่น 3 วันนะทุกคนผมเล่นไป 3 วันนะ ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ เราไม่ได้เล่นเต็มวันอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับ มีอะไรอีกอะทุกคนมี รางวัลใหญ่ไหมรางวัลใหญ่ของเราก็ทยอยสะสมไปเรื่อยๆอยู่นะ <laughs> ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับสำหรับรางวัลใหญ่ของเรา ส่วนการเชิญเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่มีการเชิญนะทุกคนไม่มีการเชิญนั่นเองนะครับ สำหรับการเล่นของเรานะ ผมจะทิ้งไว้ครั้งละ วันละ 30 ด่านนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละด่านค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะ ผมขี้เกียจเล่นนะครับ ผมก็เลยเล่น ตั้งไว้ประมาณวันละ 30 ด่านพอเพื่อจะทำให้ภารกิจรายวันของเรานี่สำเร็จเท่านั้นเพื่อจะทำการรับแต่นะครับ ก็น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณอีก 7 วันทุกคน น่าจะใช้ระยะเวลาอีก 7 วันนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้สำหรับธนบัตรสีเขียวนะ ส่วน เหรียญของเรานะครับ เหรียญที่เป็นเหรียญทองนะครับ น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 20 วันนะ ประมาณ 19 วันนะครับ ประมาณ 19 วันเกือบ 1 เดือน เอ้ย ก็ถือว่าโอเคนะ เราไม่ได้เล่นเต็มวัน เล่นประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ครั้งละครึ่งชั่วโมงนะครับ วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ของเรา ส่วนการเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ เห็นไหม ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ เราก็สามารถกดคลิกข้ามไปได้เลยแบบนี้นะครับ ด่านของเราก็ทยอยอัปเดตไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับด่านที่ 227 โอ้โห ใช้ระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้มาอัปเดตให้นะครับสำหรับเกม Crazy Rock นั่นเอง โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ